สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับ ผมก็จะมา วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมากครับ ผมอยู่ในโหมด Creative แล้วก็ ทุกคนน่าจะรู้จักฟุตบอลกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเกมฟุตบอลอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาดู ผมก็จะมาเลือกเองว่านักฟุตบอลนะจะเอาเป็นใครดี เพราะทีมมันจะมีทีม Liverpool นะครับกับทีม Man C เพราะผมจะเลือกว่าผมจะ ว่าในตำแหน่งเนี้ยผมจะให้เป็นใครอยู่นะครับ แต่ผมจะใส่ตัวเลขเอานะครับ แล้วผมก็จะพูดชื่อของคนนั้นด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน เริ่มจากทีม Liverpool ก่อนเลยครับ เพราะว่าผมเชียร์ทีม Liverpool ก็ยินดีให้กับทีม Man C ด้วย ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ผู้รักษาประตูของเราก็น่าจะเป็นอาริซอนครับ จะใส่ยังไงดี แบบนี้ครับ อันนี้คือ ขอขยายนิดนึงนะครับ อันนี้คือตำแหน่งแรกอาริซอนครับ ตำแหน่งที่สอง ก็น่าจะรู้แล้วครับ เป็น เมอร์จิลฟันได้ครับ อันนี้ครับ อันนี้คือ จิลฟันได้นะครับ เป็นเลข4ผมจะไม่เขียนเอาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะพูดเอานะครับ ตรงนี้เป็นเลข4นะครับเมอร์จิลฟันได้มาเขียนข้างนอก อ่าฮะ เดี๋ยว มาดูไม่เป็นรูปร่างเลยเลข4งั้นก็ดูให้ออกแล้วกันว่าอันนี้มันคือเลข4นะครับ โอเค อันนี้คือเลข4นะครับ ส่วนอันนี้คือ เลข1นะครับ ขออภัยที่ผมทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เลข1ต่อไปข้างๆนี้จะเอาเป็น โจเอลมาตินนะครับ ได้เลย เลข3ตรงนี้เป็น หรือเอาเป็นโคนาเต้ดีครับ เอาเป็นโคนาเต้แล้วกัน จะได้เขียนง่ายๆครับ เลข5บางคนอาจจะไม่รู้จักแต่ผมรู้จัก โอเคครับ โอเค เลข5นะครับ แฮ่ความโชคดีของผม ต่อไปนะครับ ข้างๆนี้ อันนี้เป็นขวาใช่ไหม โอเค เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วกัน โอเคนะครับ ตรงนี้เป็นเลข6นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอแก้ใหม่ก่อนนะครับ มันดูไม่เป็นเลข6เลย โอเค เสร็จแล้ว 6 แล้วก็เขียนเลข6อีกตัวหนึ่ง โอ้มีแค่ตรงนี้ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวนานหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต้องแปะตัวเลขอะไรด้วย แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ เลข6ก็เสร็จแล้ว อันนี้66นะครับ ผมมีข้อผิดพลาดไป ต่อไป ซ้ายเป็นโรเบอร์สันนะครับ อันนี้เป็นทีม Liverpool เลข2แบบนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอเขียนลงมาข้างล่างแล้วกัน ที่มันไม่พอ โอเค อันนี้จงเข้าใจนะคะว่ามันเป็น26นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันไม่พอ โอเค ต่อไปครับ กองหลังแล้วก็จะมีผู้รักษาประตูอลิสันมี โรเบอร์สัน ฟันไดโคนาเต้ แล้วก็เทรนต์นะครับ มาดูกองกลางของเราบ้าง เป็นฟาบินโญ่ครับ โอเค เราเขียนไปเลย แป๊บนึงนะครับ อ๋อฮะ อ่าฮะ โอเค เลข3ผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อย ส่วนข้างๆก็จะเป็นเฮเดอร์สันครับ 1ผมจะทำเวลานิดนึงนะครับ ไปเร็วๆแต่ และให้มันเข้าใจด้วย เลข4โอเค เราไปด้านนี้บ้างครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เจียโก้คันชาลา นิดนึงนะครับ โอเคเลข6มันจะแปลกๆหน่อยเวลาเขียน โอเค กองกลางของ Liverpool ก็จะมีดีฟาบิโยเตียโกแล้วก็เฮนเดอร์สันครับ แล้วกองหน้าของตัวเป้าของเรา เดี๋ยวนะครับ อ๋อชื่อตรงนี้ผมยังเขียนไม่ครบเลยเหรอ อ๋อผมเพิ่งดู เดี๋ยวนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยเติมต่อเติมเอาละกัน ตรงนี้ครับมี โอเค มันเกิน โอเค ตรงนี้หน้าตัวเป้าของเราจะเป็นเทียโกโจต้านะครับ อันนี้เอาเป็นปี 2022 นะครับ เพราะว่า มันตอนนี้ มันก็จะมาเริ่มมาใหม่แล้ว ฟุตบอล โอเคเป็นเลข2ละ แล้วก็0โอเคตัวนี้เป็นเลข14นะครับส่วนนี้เป็น0นะครับ20ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะเป็นซาดิโอมาเน่ เบอร์10ของเราที่ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแล้ว เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ไม่เศร้าหรอก โอเคนะครับตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับ หมายเลข10เรา เดี๋ยว ถูกแล้วเขียน1ตรงนี้ โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ อ๋อ แล้วผมจะสร้างตรงนี้ใหม่ทำไม ตอนนี้ผมเริ่มงงแล้ว กับการสร้างของตัวเอง โอเคครับตรงนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ตัวเด่นของเราเลย เบอร์11เบอร์11เรียบร้อย ก็ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าดูก็ขอไปด้วยครับที่มันงงๆ ผมจะไล่นะครับโกลหลักเป็นอาริซอนครับตำแหน่งของ Liverpool ไม่ใช่แผนของ Liverpool จะเป็น 4-3-3 ตัวนี้เป็นโรเบิร์ตสัน ฟานไดโคนาเต้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมีฟาบินโญ เดียโก้เฮนเดอร์สัน แล้วก็กองหน้าเป็นเดียโก้โจต้า มาเน่ แล้วก็ซาร่าครับ โอเค ไปดูของฝ่ายแมนซิตี้นะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะเป็น Time Set Day ก่อนครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมืด เกินไป โอเคครับ โอ้โห มันสว่างจัง โอเค โกของผู้รักษาประตูของเราครับ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผมขอเปิดเดี๋ยวแบบนึง ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็โกของเราก็จะเป็น ไม่ใช่โกของเรา ของทีมแมนซิตี้จะเป็นอาเดซันครับ 3เอ้ย เขียนผิด โอเค ทำไมมันใหญ่จัง 51ต่อมาตัวนี้ของเราก็จะเป็น เป็นดีแอส ส่วนข้างหน้าก็มีทำไมผมไม่เขียนเนาะ เป็นดีแอสเขาใส่เบอร์อะไรนะ ผมจะไม่ได้ ดีแอสเขาใส่ น่าจะเบอร์3นะครับ ถ้าที่ผมจำได้ เอาคนต่อไปเป็นลาปอสเบอร์14จำได้ คนนี้ก็เทพนะ คือผลคือ Liverpool มีโอกาสชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-0ครับ ถ้าที่ผมคำนวณไว้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรหรอก โอเค ต่อไป ขวาเป็นใครนะ ไคลวอลเกอร์ เบอร์2ครับ ย้ำอีกรอบนะครับ ว่าวันนี้ไม่ค่อยมีไลฟ์ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรด้วย เพราะ 1.9 มันออกมาแล้ว ซึ่ง OptiFine ยังไม่ออก ผมก็ยังใส่ shader ไม่ได้ก็ต้องรอไปก่อน ส่วนซ้ายของเราจะเป็นจอห์นคันเซโลใส่เบอร์27 ไม่หมายเลข2มันดูเยอะจัง โอเค ต่อไปตรงกลางเราจะเป็นเฟอร์นันดินโญ่ครับ เฟอร์นันดินโญ่เขาใส่เบอร์อะไรนะผมขอคิดไปนึง เบอร์25เบอร์25เบอร์25อันนี้เป็นเบอร์25โอ้โห ตอนนี้ครับ โอเค เป็นเบอร์25ต่อไปก็ เดี๋ยวนะ เบอร์5เบอร์5เขียน5ยังไงนะ นี้ เบอร์5ตึ๊ดตึ๊ด ขอทุบล้างตัวนี้ออกไปก่อน โอเค 5 ปึ๊บปึ๊บ โอเค มันเป็นเลข5แล้วแจ๋ว ส่วนก็จะเป็น คนนี้เลย เดี๋ยวนะ ต้องอยู่ด้านนี้สิ โอเค เควินบรอย ปั๊บปั๊บ แล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ คนนี้จะเป็น เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บนึง เอาคนนี้เลยกันละกันนะหมายเลข8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมันใหญ่ไปไหม หมายเลข8ของเรา โอ้ แล้วก็เดี๋ยวมันไม่ใช่เลข8เขียนแบบนี้ แล้วก็กองหน้า นี้เป็น โฟเดน เดี๋ยวนะ4 7ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็เจ็ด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  คือ4แล้วก็7 7ก็เขียนง่ายเลย แล้วก็ คนต่อไปก็เดี๋ยวกองหน้า หมายเลข9ครับ เกเบลเจซู โอเคครับเขียนไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็เป็น9แล้วครับเป็น9แล้วก็อีกคนนึงครับ เป็นใครดี เอาเป็นเบอร์ เดี๋ยวนะ เบอร์10แล้วกัน นั่นคือกิลิช โอเค แล้วก็ เสร็จเป็น อัน ที่ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ อันนี้ใส่เบอร์0ยังไม่เสร็จสิ0และตรงนี้เป็น1 อันนี้นะครับ โอเค ล้างตรงนี้ออกไปก่อน แล้วตรงนี้ก็ใส่เบอร์1ไป โอเค ใส่แล้วครับ ก็ถ้าดูแบบนี้อาจจะงงๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นอีกทีนึง Liverpool แล้วก็เป็น Man C ก็ที่ นี่ไม่มีอะไรมากคลิปนี้ก็จบเป็นไปได้นี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย